บูรณาการ ตามยุทธศาสตร์จังหวัดในวันนี้เรียงลำดับความสำคัญ มาแล้ว คณะของท่าน แต่ทั้งหมด 18 อำเภอ และก็เรียงลำดับ ความสำคัญ ของขอ เรียนเชิญท่านปลัดอบจ.นะครับ ได้ให้หลักเกณฑ์
ขอบคุณท่านรองนายกนะครับ แล้วก็สวัสดีครับท่านคณะกรรมการ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้ง 18 อำเภอ ได้จัดประชุมคณะกรรมการให้บุคลากรผู้รับผิดชอบ จากกองแผน นะครับที่จากอบจ.ไปร่วมประชุมด้วยไหมครับ นะครับมีนะครับ เปิดมาแล้ว และในทางปฏิบัติ นะครับบางอำเภอก็ นะครับทั้งเทศบาลตำบลเทศบาลองค์การมหาส่วนตำบล และปัจจุบันเทศบาลเมืองของผู้ชีระนะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญ ที่เราจะนำข้อมูลจากทั้ง18นะครับ เมื่อเช้านี้ก่อนที่จะเข้าประชุมนะครับท่านในวันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญนะครับ อยากจะให้ตัวแทนจากทุกอำเภอนะครับได้ มากที่สุดนะครับเพราะคาดว่า จะได้รับการสนับสนุนงบประมาณ นะครับยังไม่ครบถ้วน นะครับ ถามว่าเพิ่มเติมได้ไหม ถามถึงอำเภอใกล้ๆก่อนนะครับ อาจจะเดินทางมายังไม่ถึงนะครับ ซักซ้อมนะครับ การดำเนินการมาเป็นประจำทุกปีนะครับ ปีนี้ก็มีหนังสือด่วนที่สุดแล้วก็ได้กำหนดปฏิทินการดำเนินการในแต่ละขั้นตอน
ไม่ได้เอาตัวของไอ้จังหวัดของเรา
นะครับ เริ่มตั้งแต่ปฏิทินการจัดทำจะเป็นข้อมูลที่เราจะนำไปพิจารณาจัดทำเป็นข้อบัญญัติ นะครับประจำปี 2556 นะครับ